วันนี้เด็กๆอยู่โรงเรียนค่ะ ก็เลยพาเด็กๆมากินข้าวนอกบ้านค่ะ เมนูที่จะกินวันนี้ตั้งใจจะไปกินชูชีค่ะทุกคน แต่พอดีร้านชูชีนะคะ ที่อยู่ในห้างสุธีรามอนะมันปิดนะคะ เราก็ไม่รู้เลยนะคะ ตั้งใจไปฝากท้องกันแบบอย่างจังเลยนะทุกคน ก็ไปถึงน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยงนะทุกคน ข้าวเช้าไปกินกันแบบสายมากเลยค่ะ หิวจัดค่ะ พอไปถึงปิด โอ้ยเสียใจมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยออกจากห้างสุธีรามอนะคะ มาหาอะไรกินแถวๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเกาหลีที่มากินบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูค่ะ พอมาถึงก็รีบสั่งกันเลยค่ะ สั่งแป๊บเดียวอาหารก็มาเลยนะคะ อันที่จริงร้านนี้ปกติคนจะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ไม่เข้าใจนะคะ วันนี้เราก็ค่อนข้างจะมาสายอยู่เหมือนกัน สิบเอ็ดโมงนะคะ เกือบเที่ยง สรุปพอมาถึงเนี่ยร้านนี้ไม่มีคนเลยค่ะ มีแต่พวกเรานะคะ ก็เป็นความโชคดีนะคะ สั่งปุ๊บได้ปั๊บได้กินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอาหารเกาหลีก็ไม่รู้ชื่อนะทุกคน ไม่รู้ชื่อด้วยนะคะ ว่าเป็นเมนูอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคะ ถ้วยเล็กๆเล็กๆเนี่ยเขาก็คือแถมมานะคะ ส่วนพวกหมูย่างเนื้อย่างเนี่ยเราก็สั่งต่างหากนะคะ วินเซนต์ก็คือสั่งมาเยอะมากๆเลยนะทุกคน หมูย่างเนื้อย่างนะคะ ปกติที่บ้านไม่กินเนื้อนะคะ แต่ว่าถ้าออกนอกบ้านก็อาจจะกินได้นะคะ หนึ่งก็ไม่ได้กินเนื้อน่าจะประมาณเกือบ เจ็ดแปด ปีนะคะ เพิ่งจะมากินบ้างในช่วง สองสาม ปีนี้นะคะ แต่กินเนี่ยก็คือไม่ได้กินที่บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีเจ้าแม่กวนอิมแม่สามีไม่ให้เอาเข้าบ้านเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็สั่งพวกเนื้อมากิน สั่งหลายอย่างเลยค่ะ กินกันจนจะไม่หมดนะคะ เนื้อเนี่ยวินเซนต์ยังสั่งมาอีกนะคะ ก็กินในโต๊ะเนี่ยยังไม่หมดเลยค่ะ ยังมีอีกนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ หนึ่งกับยงชุนก็เลยช่วยกันเคลียร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ยงชุนก็น่ารักนะคะ ช่วยเคลียร์เยอะมากๆเลยนะ ทุกคนน้องกินแบบว่าสะอาดสะอ้านเลยค่ะ ค่อยๆตักกินนะคะ กินจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีน้ำหวานๆ ไม่รู้น้ำอะไรเนาะมาเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะ สรุปแล้วก็พยายามเคลียร์นะคะ เคลียร์ของที่สั่งมานะคะ กินให้หมดนะ แต่กินกันยังไงก็กินกันไม่หมดนะคะ จนได้ห่อกลับบ้านนะคะ ห่อกลับบ้านก็จะมีพวกเนื้อพวกหมูนะคะ อันนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเอาเข้าบ้านกันยังไงนะคะ เข้าบ้านไม่ได้ก็คงจะเอาไว้ในรถนะคะ นั่นแหละค่ะ หลังจากที่กินเสร็จก็จะพาเด็กๆไปเล่นนะคะ ไปเล่นในห้างสุตีรามอนั่นแหละทุกคน มันมีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยค่ะ ปกติน้องวินเซนต์อาจจะพาเด็กๆมาเล่นบ่อยมากเลยนะทุกคน เวลาน้องกลับมาจากสิงคโปร์เนี่ยก็จะพาเด็กๆมาเล่นที่นี่ทุกครั้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พาเด็กๆมาเล่นกันนะคะ อันที่จริงก็ไม่รู้ว่าพาเด็กๆมาเล่นหรือวินเซนต์พาตัวเองมาเล่นก็ไม่รู้นะคะ วินเซนต์เขาจะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากๆเลยนะทุกคน แต่ก่อนที่แบบช่วงคบกันนะนะ อยู่ในห้างเนี่ยไปเล่นเกมอย่างเงี้ย โอ้โห วันหนึ่งมันหมดเยอะมากเลยนะ เล่นเกมเนี่ยค่ะ บางทีก็เล่นได้ลูกอมมาเป็นถุงๆเลยนะทุกคน เล่นบาสแบบเนี้ย แต่ก่อนวินเซนต์โยนไม่เคยพลาดเลยนะคะ เข้าเป้าตลอดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็พาพ่อเขามาย้อนวัยเด็กนิดนึงค่ะ พามาเล่นนะคะ เล่นเป็นเพื่อนลูกไปงั้นแหละค่ะทุกคน ก็ลูกสามคนนะคะ เก็บความทรงจำเหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีคนคอมเมนต์ถามนะคะ ว่าลูกสามคนอย่างเงี้ย พ่อหาเงินคนเดียวยังไงไหวอะไรเงี้ยค่ะ ผมลูกคนเดียวก็ยังจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะ อันที่จริงวินเซนต์ไม่ได้หาเงินคนเดียวนะคะ ตัวหนึ่งเองก็หาค่ะ เรามีรายได้ก็หลายทางอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็พอเหลือเก็บเหลือกำบ้างอะทุกคน เราก็พยายามใช้ชีวิตให้มันแบบว่าปกติให้สมฐานะนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะใช้เงินประหยัดอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราก็ค่อนข้างเยอะลูกสามคนเนี่ย ค่าโรงเรียน ค่าบัส ค่าเรียนพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน เดือนหนึ่งก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ค่าใช้จ่าย นั่นแหละค่ะ เราก็มีลูกด้วยกันสามคนยังมีคนคอมเมนต์ถามนะคะ ว่าเขารักคุณจริงใช่หรือไม่นะคะ เขาถามในบ้านแดงนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งก็เลยจะมาตอบให้นะคะ อันที่จริงวินเซนต์น่ะเขาไม่ได้รักหนึ่งหรอกค่ะ แต่ว่าหนึ่งน่ะใส่ยาเสน่ห์เขาค่ะ ใส่เขามาน่าจะประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีนะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ แต่เขาก็ยังรักเราติดเรางอมแงมเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ เขารักเราหลงเรานะคะ ของก็คือดีจริงๆเลยค่ะทุกคน โอ้ยไม่ใช่นะทุกคน อันนี้หนึ่งพูดเล่นหยอกๆค่ะ เอาจริงๆนะทุกคน ถ้าคนเราอยู่ด้วยกันนะถ้าไม่ใช่ความรักมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ไม่มีเหตุผลอะไรหรอกค่ะที่คนเราจะอยู่ด้วยกันได้นานๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ความรักความเข้าใจกันนะ จะอยู่ด้วยเงินหรืออยู่ด้วยเหตุผลอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่ความรักนะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ด้วยกันมา สิบสี่สิบห้า ปี แล้วก็มีลูกด้วยกันตั้ง สองสาม คนขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่แบบตลกมากด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เห็นเห็นอยู่ว่าเราอยู่ด้วยกันมานานพอสมควร มีลูกด้วยกันนะคะ ที่เห็นเห็นเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้างภาพเหรอทุกคน มันไม่เหมือนเป็นการรักกันจริงๆเลยเหรอคะ หรือยังไงอะเนี่ย ถึงคอมเมนต์มาแบบนี้ไง ก็แอบงงนิดหนึ่ง อันนี้คนถามก็น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นคนจีนหรือเปล่านะคะ เห็นชื่อคล้ายๆคนจีนนะคะ และก็ลักษณะการถามเนี่ยก็เหมือนเป็นการแปลมาอะไรประมาณนั้นนะคะ
เห็นถามมาในบ้านแดงนะคะ ก็เลยแอบงงนิดนึง สงสัยพี่เขาเพิ่งติดตามหรือยังไงไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ไม่ได้โกรธนะทุกคนที่พี่เขาถามมานะคะ ถามมาก็เลยตอบไปนั่นแหละทุกคนหาอะไรคุยนะคะ ตัวหนึ่งเองเนี่ยก็คือพากย์เสียงไม่ค่อยเก่งจริงๆนะคะ อันนี้ยอมรับเลยนะคะ ด้วยความที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนพูดเร็วแล้วก็เป็นคนอีสานนะคะ อาจจะมีตกลาวอยู่นิดนึงก็อย่าบูบี้กันเยอะนะทุกคน ก็เอาเป็นว่าฟังเข้าใจก็โอเคแล้วค่ะ อ่า สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรเนาะ ช่างมัน